ครับ สวัสดีครับ ก็นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อ่า ป๊าป๊านะครับจะมา Unboxing นะครับ เป็น Gopro Max นะครับผม ปี ปีนี้ สองพันสิบเก้า นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงลอง Unboxing กันดูว่า Gopro Max ตัวเนี้ย <coughs> มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มมาจาก GoPro เจ็ด ที่ป๊าป๊าเคยใช้มากนะครับ อ่า จาก Phone Story นะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมา Unboxing ดูนี้พอ พอดีว่าได้มาเนี่ย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผม นะครับ ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ อ่าละครับ ตอนนี้ก็มีน้องโฟนนะครับ มาร่วมรีวิวในครั้งนี้ด้วยนะ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ channel อะไร Phone Story นะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะมาเริ่มแกะแล้วนะครับผม นะครับ เป็น Gopro Max นะครับ ตัวใหม่เอามาใช้แทน GoPro เจ็ด ของเราที่เราปลดระวางไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า
ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูจะยึดเอาเอา
มันแตกต่างกันยังไงครับ
GoPro Season เอาไปใส่ฮอตวิว
โอ้ Season นะ ครับ ตอนนี้เราใช้
กับหนูเลย
ตอนนี้เราใช้ GoPro Season นะครับ ในการถ่ายทำคลิปนี้อยู่นะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวป๊าจะแกะแล้ว
นี่ไงตัวตัวที่หลามตู้ปลา
เออ คล้ายๆลูกคล้ายๆ
ป๊าป๊าดูนี่
อ่า ครับ นี่ โอเค
หลาม
เดี๋ยวเราจะแกะมาแล้ว
อ้าฉลามมาแล้ว
อาชาชาชา GoPro Max นะครับ นี่อาจารย์มาแล้ว
หนูจะขโมยกล้องป้าที่ใส่ฮอตวิวได้
ใช่ไหม เรา เราจะค่อยๆแกะออกมานะครับ เพราะว่า อันนี้คือการ unboxing ครั้งแรกเลย ไม่เคย ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ ผมก็สั่งมาใน
อันนั้นหนูเคยจับแล้ว
ไปซื้อได้นะครับ ไปซื้อได้ในช็อปนะครับ
หนูเคยหนูเคยเล่นแล้ว
เครื่องหนึ่ง ใช่ เครื่องหนึ่งก็ราคาประมาณ
GoPro Season
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ GoPro Season นะครับ นี่ มาแล้ว Gopro Max ในการถ่ายทำอยู่นะครับ
เห็นแล้ว
เดี๋ยวเรามาแกะกันดูข้างในนะ อ่าแล้วครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี้ก็เลยไม่ได้ใช้กล้องมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่ารอตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ Gopro Max ของเรานะครับ
อ้าวมันมีแต่เปลือก
นี่นะครับ เป็นเครื่องศูนย์นะครับ
ป๊าป๊าแล้วมันมันมีสองหน้าล่ะ
นี่ครับ มีสองกล้องใช่ไหม กล้องเก่าเรามีแล้วกล้องเดียวไง Gopro Max จะมีสองด้านนะครับ กล้องหน้ากับกล้องหลังแบบนี้นะครับ
แล้วมันถึงต้องมีสองด้าน
เขาเป็นกล้องรุ่นใหม่ไงลูก กล้องที่ถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาได้ไง ใช่ไหม แล้วก็มี Hyper Smooth สองจุดศูนย์ แต่ถ้าเป็นเป็นของ Max เนี่ย ถ้าเป็นของ GoPro แปด จะเป็น Hyper Smooth สองจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นของ Max ก็คือจะเป็น Max Hyper Smooth นะครับผม มันจะตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ น้องโฟนกลัวผึ้ง ไม่ใช่ลูกแมลงอะไรไม่รู้ไม่ใช่ผึ้งเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาลองแกะกันครับ อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับผม เวลาซื้อมานะครับ ก็จะมีใบรับประกัน ถ้าเป็นเครื่องศูนย์จะมีใบรับประกันอย่างนี้แล้วเก็บไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้หายนะครับ เพราะว่า เอ่อ ใบรับประกันพวกนี้มันจะสามารถการันตีเครื่องเราได้หนึ่งปีนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแกะดูหน่อยว่ายังไง อ๋อ นี่ครับ แกะตรงนี้นะครับ แกะแล้วเดี๋ยวขอค่อยๆแกะดีกว่านะครับ อย่าว่าเห่อเลยนะ เพราะว่าก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เองนะครับ สดๆร้อนๆ พอดีตอนตอนแรกก็ไปไปจองแปดไว้นะครับ แต่ทีนี้ว่าเคยใช้เจ็ดแล้วแปดก็คงไม่ต่างกันเยอะ น่าจะแค่ตัว Smooth สองจุดศูนย์ แล้วก็ภาพ เอ่อ frame rate อะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยตัดสินใจมาซื้อตัวนี้แทนดีกว่า เพราะเพราะว่ามันมีสามหกศูนย์ แล้วก็ราคาเพิ่มมาก็ประมาณ สองพัน เองนะครับ ก็เลยซื้อตัวนี้มาลองเล่นดูนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ ในนี้ก็จะมีกล้องหนึ่งตัวนะครับ เหมือนเดิมครับเวลาแกะก็ปลดปลดตัวนี้ก่อนนะครับ ปลดตรงนี้ออก แล้วก็เลื่อนนะครับ ปึ๊บ ออกมาแล้วนะครับ นี่เป็นกล้องนะครับหนึ่งตัวนะเขามีล็อกเขามีล็อกเขามีล็อกอยู่นะครับ ตรงนี้ต้องเอาออกด้วย remove นะครับ
นี่ไงหนูหา
อ่าก็ อันนี้คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ
อ้าวแล้วมันมันมีกระจกสองหนึ่งหน้า
มันเป็นเลนส์ไงลูก เป็นกล้องสองด้านลูก เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ มี GoPro App นะครับ แล้วก็บอกวิธีการเปิดปิดฝานะครับ
หนูหนูจะรื้อไอ้ตัวนั้นมาใส่ฮัตยู
อ่า น้องโฟนจะเอาซีซั่นปลาแหละนะครับ นี่เป็นคู่มือนะครับผม
ฮัตยูกัน
นะครับ แล้วก็ในกล่องก็มีกระดาษอะไรอีก อ๋อ มีแถมฝาครอบให้นะครับ เป็น Max Protective Lens นะครับ ให้นะครับผม กันไม่กันน้ำนะ เขาบอกไม่กันน้ำนะครับ ควรจะถอดออก เขาบอกว่า not not for under underwater use ก็คือไม่ต้องใช้ในน้ำนะครับ ให้เราถอดออกนะครับ ใช้แต่บนบกอย่างเดียวนะครับ โอเค แล้วก็มีถุงให้หนึ่งใบนะครับ
ถ้าลงน้ำอ่ะ
ลงน้ำมันน่าจะไม่ชัดลูก อ่ะ อันนี้เป็นเลนส์ครับ นี่ที่เขาแถมให้
หนูชอบเอาลงน้ำ
เนี่ยเขาแถมเลนส์ให้ เดี๋ยวเราใส่เลนส์ไว้ก่อน ชึบ โอเค ใส่เลนส์ไว้ก่อนนะครับ
เอามันลงน้ำได้ไหมอ่ะ
ก็แถมเลนส์มาให้สองอันนะครับ ป๊าใส่เลยดีกว่า เพราะว่าป๊ากลัวเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเคสใส่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ เลนส์กล้อง
จะลื้อแล้
นะครับ
วจะลื้อตัวเก่า
อันนี้เป็นถุงที่เขาแถมมาให้นะครับ
มีอีกตัวหนึ่งไหมอ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีอะไรอีก เหมือนเดิมครับ สไตล์ GoPro ก็จะแถมตัว อันนี้เป็น
ดูหน่อย
อันนี้เป็นฝาปิด อันนี้เป็นฝาปิดของเลนส์ครอบเลนส์อีกทีนะครับเวลาเราไม่ใช้
แล้วมันมันมีสองอัน
เราต้องถอดเลนส์นี้ออกเลยลูก อ่า เราระวังให้เพื่อนๆดูก่อนว่าในกล่องมันมีอะไรให้บ้างนะครับ
หนูอยากได้อันเนี้ย
อันนี้เป็นแบตเตอรี่ครับ อันนั้นตัวติดหมวกนะครับ
หนูอยากได้
อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ หนึ่งเส้น ตัวติดหมวกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ความจุนะครับ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม เหมือนกับ GoPro เจ็ด GoPro แปดแหละครับ เพียงแต่ว่าก้อนมันจะยาวกว่านะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ขายไม่ได้
ประมาณนี้เลยนะครับ
เอาเอาดินน้ำมัน
อ่า มีอะไรต่างกันบ้างไหม ก็เดี๋ยว
นี่ไง
เดี๋ยวยังไงเรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี้ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ มีสติกเกอร์ให้นะครับ
สติ๊กเกอร์เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเราเอาไว้แปะ
แปะเพื่ออะไรอ่ะ
แปะ แปะโฆษณาว่าเราใช้ GoPro เปล่าลูก เป็นสปอนเซอร์อะไรเงี้ย อันนี้เป็นเลนส์ protective นะครับ โอเคนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใส่แบตดูนะครับผม เราต้องถอดในนี้ก่อนนะครับ
เจ้า GoPro Season ลงน้ำได้ไหม
GoPro Season เหรอ Season ลงน้ำได้ลูก ลงน้ำได้ แต่ได้ห้าเมตร ห้าเมตรเนาะ ถ้าป้าจำไม่ผิดนะครับ วิธีใส่ก็เปิดตรงนี้
ถ้าลงน้ำนานๆ GoPro สั้น
GoPro สั้น
ลงน้ำนานๆหนูหนูจะเอาไปถ่ายเลยน้ำหนูจะหนูจะเอาตัวนั้นด้วยเอาไปถ่ายเลยน้ำข้างๆ
น้ำโฟนชอบ GoPro ตัวเล็กนะครับ อ่าอันนี้ช่องใส่แบต นะครับ อ่า ใช่ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้เป็น
เดี๋ยวหนูจะรีวิวเองเลย
ที่เสียบ สายชาร์จนะครับผมกับ
เดี๋ยวให้ลุงอ่านรีวิวกล้อง GoPro Season
กับ memory card ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ memory card อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวหนูจะยืมของฟ้าไว้ให้ฟ้าถ่า
นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับ
ย เอาแล้วมันมีตัวนี้สองตัว
อันนั้นมันเอาไว้ยึดยึดเก็บไงลูก
หนูอยากเอาอ่ะลูก
แกะไม่ได้มันติดกล่องลูกเขาไว้เวลาเขาขายเขาขายมา
อ้าวแล้วมันมันมีสองตัว
อ่าเวลาปิดเวลาปิดก็เลื่อนเลื่อนล็อกเหมือนกับ GoPro เอ่อตัว อ่าตัวอะไรนะ ตัว
อยากว่ายน้ำอ่ะ
เจ็ดกับแปดนะครับผมนะครับ
ป๊าป๊าหนูอยากว่ายน้ำ
อืมเดี๋ยวไปลูก ป๊าป๊าก็ยังไม่ค่อยคล่องนะ
เดี๋ยวลุงหา
อ่ะมันจะแน่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาทำไว้ให้มันกันน้ำนะครับ สีแดงนี่คือคือคืออันตรายนะครับ ยังไม่ล็อกเราต้องล็อกก่อนนะครับ โอเคนะครับ
ถ้าถ้าเขียวอ่ะ
อ่าแล้วก็จอเนี่ยเขาจะไม่ได้ขึ้นรูปเรืออย่างนี้นะครับ เราต้องแกะสติกเกอร์ข้างหน้านี้ออกก่อนนะครับ
มัน
แล้วมันจะเป็นหน้าจอนะครับ เดี๋ยวยังไงลองแกะดูนะครับ
แล้วมันเป็นรอยไหมอ่ะถ้าเขาติดอ่ะ
เป็นรอยลูกแต่เราเดี๋ยวเราจะติดฟิล์มอีกทีไง แต่ว่าถ้าเราไม่แกะมันก็มองไม่เห็นไง อ่าครับ ก็ตอนนี้ก็แกะพลาสติกหน้าจอออกมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวจะลอง on เครื่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
GoPro Season
GoPro Season อ้อนี่ on มาแล้ว
แล้วมามันถึงมีเสียง
ติดแล้วนะครับ อืม ขึ้นมาแล้วครับ GoPro นะครับ
ขอดูหน่อย
นี่ เห็นไหม เห็นไหม โอเคนะครับ ประมาณนี้เขาก็จะให้เราเลือกภาษาก่อนนะครับ มีอะไรมั่งอ๋อ ยังไม่มีภาษาไทยนะ เดี๋ยวเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษก่อน อ่า ภาษาอังกฤษนะครับ โอเคนะครับ จี พี เอส on ไปเลยนะครับ
เอาภาษาจีน
GoPro App อ่ะ เรา
ภาษา
เราข้าม อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะลอง อ่า อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายทำอยู่ในโหมดของ Hero นะครับผมนะครับ ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ลองดูภาพว่าชัดไหมนะครับ แล้วก็อันนี้เปิด เปิด เอ่อ leveling ด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เราโยก เอ่อ จอยังไงครับ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่เบี้ยวครับผม ลองดูนะครับ นี้ถ่ายทำตอนกลางคืนเลยนะครับ ลองฟังเสียงฟังอะไรดูนะครับ มีไมค์รุ่นนี้จะมีไมค์หกตัวนะครับ ทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นโหมด สามหกศูนย์ นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในโหมด สามหกศูนย์ แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราอยู่ในโหมด สามร้อยหกสิบ
จะบอกว่าอยากซื้อแต่กลัวแบบใส่แล้วไม่ได้เรื่อง
ลองดูแสงสีนะครับ แล้วก็เสียงว่าเป็นไงบ้างนะครับผม อันนี้ถ่ายทำกันตอนกลางคืนนะครับ
ไหนอะไม่เข้านี่เหรอ
ไปละ ครับ ก็เป็นไงบ้างครับจากเมื่อคืนที่เราได้ test กันไปสดๆเลยนะครับ หลังจากที่ได้กล้องมาเมื่อคืนคือได้กล้องมาตอนช่วงบ่ายแล้วก็ตอนกลางคืนก็ออกไป test เลยนะครับนะครับ ปรากฏว่าภาพเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวเพราะว่า สามหกศูนย์ เนี่ยแต่ก่อนใช้ GoPro เจ็ด Black ไม่มีโหมดนี้ครับ เวลาเราจะทำเวลาเราจะ pan มุมไหนคือเราต้องพลิกกล้องตลอด แต่ตัวเนี้ยคือเราถือไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ถือปุ๊บเนี่ย เวลาที่เขา ทำงานอ่ะ คือเวลาที่ pan อย่างวิดีโอที่พี่ๆเห็นในภาพคือเวลาที่ผม pan อ่ะผมเลือกเอาจากในแอปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้หมุนกล้องนะ คือคือเลือกเอาจากในแอปเลยแล้วมันก็ pan ไปตาม ตามสถานที่ที่เราต้องการณ ณ ณ ตอนนั้นที่มันเก็บภาพรอบตัวไว้ได้ครับ สะดวกมากนะครับ แล้วก็เก็บได้หมดเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็มีโหมดอันนึงที่น่าประทับใจก็คือโหมดนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ Horizon อันนี้นะครับ นะครับ โหมดตรงเนี้ยคือ นะครับ Horizon Leveling เนี่ยคือมันจะคอยเวลาถ้าเราหมุนหรือว่าเราถือไม่ตรงเนี่ย กล้องมันจะอยู่ระดับเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับ อ่าเราลองปิดดู off นะครับ สังเกตที่ภาพที่กล้องนะครับ นี่มือนะ เห็นไหม มันจะหมุนตามมือมือจะอยู่ระดับนี้แต่กล้องอะ ภาพมันจะหมุนตามนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา เปิด on ที่โหมดนี้นะครับ เนี่ยเปิด on ปุ๊บเนี่ยสังเกตมือผมนะ มันจะมันจะอยู่บนหัวกล้องตลอดนะ มันจะไม่พลิกไปไหนเลยนะครับ ถึงแม้เราจะหมุนยังไงก็ตามนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ นะครับ อันนี้คือเรา on แล้วนะครับ เนี่ย สังเกตมือผมนะ มันมันจะอยู่บนหัวกล้องตลอดเลย ครับ ตัวเมื่อกี้ที่เราหมุนเนี่ยคือเรา off ไว้นะครับ พูดง่ายๆคือเวลาที่เรา เราจะถือกล้องอย่างนี้ก็ได้ ภาพก็จะออกมาในแนวระดับ ถืออย่างนี้ก็อยู่ในแนวระดับ เอียงไงก็คว่ำก็อยู่ในแนวระดับ คือมัน มันนิ่งมากนะครับ ผมใช้ร่วมกับเอ่อ Max Hyper Smooth นะครับ เจ๋งจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็แนะนำให้อัปเกรด ก่อนใช้งานก็มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ให้เราอัปเกรดก่อน อัปเกรดตัวเฟิร์มแวร์ใหม่ครับ มันจะมี มันจะเปิดใช้งานตัวนี้มาให้เลยอัตโนมัตินะครับผม นะครับ ก็ GoPro Max ใช้ดีครับนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผม เสียงชัดมากมีไมค์หกตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อ คนที่กำลังจะหาซื้อ หรือว่าเลือกกล้อง อยู่นะครับ ลองลองลองดูเป็นทางเลือกนะครับ เจ้าตัวนี้ แต่ก่อนคือบอกก่อนว่าใช้เป็นเจ็ด Black อยู่ แล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็นตัวนี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ถือจับตัวนี้ก็คือเป็นโหมดฮีโร่นะครับ เป็นโหมดที่ถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ โหมดฮีโร่ แล้วก็เป็นโหมดของ เขาเรียกอะไร เป็นโหมด อันนี้คือโหมดฮีโหมดถ่ายภาพ เป็นโหมดฮีโร่ โหมด สามหกศูนย์ อะไรได้หมดเลยนะครับผม นะครับ ใช้ดีมากนะครับ ถ่ายช็อตเดียวอยู่เลย พาโนรามาก็ถ่ายแช็คเดียวก็คือเป็นภาพยาวเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องคอยมาหมุน หมุน หมุนทีละนิด ทีละนิดเหมือนกล้องตัวอื่นนะครับผม ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผม ก็ยังไงก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ ต้องการหา เลือกกล้องรุ่นนี้อยู่นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ